อาการชักหรืออาการกระตุกในร่างกายข้าพเจ้าบัดนี้ก็ได้หายสนิทแล้วเจ้ารู้หรือเปล่า
หายหายได้ยังไงพระองค์ท่าน
ปกติข้าจะชักเจ้าต้องคอยตีหรือคอยสะกิดให้ข้าได้รู้เนื้อรู้ตัว
โอ้โห และพระองค์เนี่ยชักเช้าก็ชักกลางวันก็ชักเย็นก็ชักก่อนนอนก็ชัก ชักสี่เวลาเลย
ข้าชักกระตุกขนุน
ก็ชักกระตุกอะสิ
แต่ข้าจะบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าอัศนัยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าอีกต่อไปแล้ว
ทำไมอะพระองค์ท่าน
ฉันได้ยาดียาผีบอกนี่เป็นเวลาอาทิตย์กว่าแล้วฉันไม่เคยชักอีกเลย
จริงอะโอ้โหอย่างนี้ต้องป่าประกาศให้
จริงสิ ประกาศออกไปเลย
พ่อแม่พี่น้องต่อไปนี้เชื่อไหมเจ้าฉันได้ยาผีบอกมาตอนนี้ไม่ชักแม้แต่นิดเดียวไอ้มือที่เคยเก่งไม่เก่งไอ้ขาที่เคยชักไม่ชักตอนนี้ไม่มีอาการอาการหายเยี่ยมเฮ้ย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  พระองค์ โอ้โหไหนบอกไม่ชักไงเล่า แล้วเมื่อกี้เป็นอะไร
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
สุพรรณนะสิ
บอกไว้ก่อนนะถ้าเล่นดีอย่าขอบ่อยนะเมื่อย
เป็นเวลาเดียวกับที่ องค์อัคนายภูวนาถและทัศนีครับผู้เป็นพ่อและแม่ เป็นความห่วงใยครับ
พระบังคมพระเจ้าค่ะพระบิดา พระบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดอัศนัยลูกพ่อว่าไงลูก
พระบิดา พระบิดา
ครับ
พระบิดา
เหมือนมาเล่นคาเฟ่นะ
ไม่ต้อง
เหมือนเขานั่งกินหมูกระทะแล้วก็ดูลิเกกันไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ
ฟังเสียงไทยไม่ถูกเลย
อันอันอันเนี้ยพี่พี่นุ้ยสุชาดาให้ผมมาพระบิดาข้าพเจ้าให้พระเจ้าค่ะ
โอ้ยลูกกตัญญู เออ โอ้โหน่ารักจริงๆเออ
พระเจ้า
พระพระองค์ พระองค์ท่าน
ว่าไง
พระองค์ให้แต่พ่อคนเดียวเดี๋ยวแม่ก็ตาเขียวหรอก
ไม่เป็นไร
ฮะ
พ่อน่ะไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ
ลูกแนทจะให้ดีแล้วแต่เหลือนุคนเดียวเนี่ย
เออ ยังไม่ให้
ไม่เคยให้กูเลย
เขาไม่ใช่ก็เสด็จพ่อเนี่ยลูกสองคนให้ดีกว่าแม่
ทำไม
ชอบขโมยตังค์ลูก
มึงพูดจาไม่ถูก
เขาเก็บ
อะไรนะ
เขาเก็บเขาเก็บไว้ช่วยให้พ่อค่าสินสอด
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเห็นว่าพ่อจะเอาลูกสะใภ้เข้าบ้าน
แล้ว พ่อถามหน่อยว่าค่าสินสอดมันเป็นล้านเนี่ยแล้วเท่านี้พอไหม
เดี๋ยวรวมกันมาพ่อเดี๋ยวรวมกันมาเดี๋ยวผมช่วยผมอยากได้น้องสะใภ้เป็นนุ่นเนชนก
เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเจ้าอยากได้นุ่นเป็นน้องสะใภ้เจ้า
เลย ครับ
พ่อดีใจด้วยพ่อนี่อยากได้มาสามปีแล้ว
โอเค ได้แน่
ดี
เดี๋ยวไปบอกกับแม่พิสมัย
เออ
ครับ
ไปขายบ้านหลังที่ซื้อใหม่น่ะเอาไปแต่งมันไปเลย
เออเออ เออขอเดชะเดี๋ยวครอบครัวพระองค์ดูรักกันดีพระเจ้าค่ะ
เอาก็ครอบครัวเดียวกันก็รักกันมึงเป็นครอบครัวเดียวกูหรือเปล่า
เออ ไอหาแล้วขวัญใจกูใครช่วยกูออกเนี่ย
เดี๋ยวก็มีคนช่วย
มึงก็พูดไป
ถวายบังคมพระบิดา
ครับผม
และพระมารดาด้วยพระเจ้าค่ะ